สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube เชฟทิพย์คนเดิม แล้วก็สวัสดีไปทาง YouTube เชฟทิพย์ Channel นะครับ สำหรับ อี พี นี้มาตามตัวเลขของบ้านไผ่เมืองพล แอดไต้ฟ้า เลขล็อกผู้ใหญ่ใจดีนะครับ แล้วก็รวมถึงแนวทางหวยซองที่น่าสนใจอีกหลายเรื่องราวนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมวิดีโอก็ขอเรียนว่าเนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง แนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เอาละครับ ถามกันมาเยอะสำหรับหมาน้อยคอยรักนะครับ งวดวันที่สอง หลังจากเข้าติดติดกันมา หลายงวดนะครับ ในงวดที่ผ่านมาก็ได้หนึ่งสองนะครับ เอาแจ้งข่าวจากแอดหมาน้อยนะครับ จะปล่อยตัวเลขวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ถ้าก่อน ยี่สิบเจ็ด ก็ปลอมนะครับ มาดูกันที่แอดไต้ฟ้านะครับ นะช่วงนี้แอดไต้ฟ้าอาจจะ สูตรยังไม่นิ่งนะครับ อาจจะมีหลุดไปหลายงวดอยู่นะครับ ก็เข้าเฉพาะเลขวิ่งนะครับ งวดนี้ปล่อยเลขวิ่งสองมานะครับ แล้วก็มีชุดสองตัว สองศูนย์ สองสี่ สองเจ็ด สองแปด และสองเก้านะครับ มาดูเลขของแอดธนกฤษนะครับ ในชุดสามตัวบนนะครับ งวดที่แล้วได้สามตัวโต๊ดนะครับ อ่ะ ก็งวดนี้ปล่อยมานะครับ เต็มสูตรนะครับ เต็มสูตร เป็นสูตรที่ยังไม่ได้ตัดนะครับ ก็เป็นสูตรเต็มสูตร การันตีว่าในนี้มีเข้านะครับ ในนี้มีเข้าสามตัวนะครับ แต่อาจจะเข้าตรงหรือโต๊ดอ่ะอีกก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ก็การันตีว่ามีโอกาสเข้านะครับ ในสูตรนี้นะครับ เอาใครที่ตามแนวทางจากแอดธนกิจนะครับ ก็นำไปพิจารณาต่อดูนะครับ มาต่อกันที่ลูกสายน้ำนะครับ หรือว่าทีมงานกุยซอกกราวนะครับ ก็งวดที่แล้วก็ได้ตรงๆที่หกสามนะครับ งวดก่อนสี่สาม นะครับ คือช่วงนี้เดินดีนะครับ สูตรเดินดีเข้าติดต่อกันหลายงวดนะครับ แต่ก็อาจจะมีบางงวดเข้าล่าง บางงวดขึ้นบนนะครับ ฉะนั้นแล้วก็ อาจจะต้อง เอ่อมีกันบนกันล่างนิดนึงนะครับ ไปดูกันในงวดวันที่สองมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ คำนวณออกมาแล้วได้ สูตรเลขวิ่งนะครับ เด่นเจ็ด เด่นแปด เด่นสาม เด่นสี่นะครับ ก็จะมีจับคู่ให้เน้นๆนะครับ สี่ เอ่อ สี่คู่นะครับ ก็คือ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ แปดสาม แล้วก็แปดสี่นะครับ กันสามตัวที่ ศูนย์เจ็ดสาม นะครับ อันนี้ก็เป็นเลขคำนวณตามสูตรนะครับ ก็ถ้าใครที่ชอบเลขคำนวณตามสูตรก็ลองเอาไปพิจารณาพิจารณาต่อดูนะครับ ชอบตามไม่ชอบผ่านนะครับ มาดูกันที่แนวทางจากเซียนลุนนะครับใบนี้เป็น รัฐบาลไทยนะครับเซียนลุนงวดประจำวันที่สองมกราคม ปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับชุดนี้เป็นชุดเต็มนะครับในชุดสามตัวนะครับแล้วก็ขีดเส้นใต้ให้สำหรับชุดเด่นคนงบน้อยนะครับ ชุดเด่นนี่ก็จะมีแปดสี่หก แปดสามหก เจ็ดสี่หก หนึ่งสี่หก แปดเก้าสี่ หนึ่งเก้าสี่นะครับชุดรอง แปดศูนย์สาม เจ็ดศูนย์สาม หนึ่งศูนย์สาม หนึ่งศูนย์สี่ เจ็ดศูนย์สี่ เจ็ดเก้าสามนะครับ ส่วนชุดสองตัวก็ยังไม่ได้ปล่อยนะครับก็จะปล่อยอ่ะปล่อยแล้วนะชุดสองตัวปล่อยมาแล้วนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นชุดสามตัวที่ปล่อยมาล่าสุดนะครับ มาถึงอีกหนึ่งตัวเลขที่กำลังมาแรงนะครับเลขล็อกผู้ใหญ่ใจดีนะครับเข้ามาอย่างน้อยๆสองงวดติดนะครับ งวดวันที่หนึ่งธันวาคมเข้าสี่สามตรงๆในชุดสองตัวบนนะครับงวดล่าสุดให้ล่างขึ้นบนนะครับให้สองตัวล่างหกสามแต่ก็ขึ้นบนนะครับ นะครับถ้าใครจับดีๆก็อาจจะได้แปดหกสามนะครับเพราะว่าในชุดสามตัวบนเนี่ยมีมีหลักแปดอยู่นะครับ มาดูในงวดของวันที่สองนะครับสองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับสองตัวล่างเป็นสี่หก นะครับสามตัวบนเป็นสองแปดสามนะครับ ใครที่ตามเลขแนวทางล็อก ผู้ใหญ่ใจดีนะครับก็ลองเอาไปพิจารณาต่อดูนะครับ สี่หกล่างนะครับสองแปดสามบนนะครับ หรือถ้าอาจจะรวมตัวเลขเหมือนงวดที่แล้วอาจจะได้สามตัวนะครับงวดที่แล้วถ้ารวมตัวเลขกันอาจจะได้แปดหกสามตรงๆนะครับ มาดูกันที่บ้านไผ่เมืองพลนะครับบ้านไผ่เมืองพลปล่อยแนวทางมานะครับงวดนี้ งวดวันที่สองมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับปล่อยแนวทางที่ ห้าเจ็ด หกเจ็ด เก้าเจ็ด ศูนย์เจ็ด ห้าแปด หกแปด เก้าแปด ศูนย์แปดนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางที่ทางบ้านไผ่เมืองพลปล่อยออกมาเป็นแนวทางสำหรับงวดประจำวันที่สองมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ในเก็บตกนะครับเลขชุดนี้ของแม่น้ำหนึ่งนะครับแม่น้ำหนึ่งนี้งวดที่แล้วเลขชุดวินสี่ตัวเข้าสามตัวนะครับชุดวินงวดที่แล้วหกแปดเจ็ดสามนะครับก็เข้าสามตัวที่หกแปดสามนะครับ ในชุดสองตัวเข้าตรงๆที่หกสาม นะครับในงวดของสองมกราคมก็ปล่อยออกมาแล้วนะครับในกลุ่ม วี ไอ พี นะครับวิ่งรูดศูนย์กับหกฟันศูนย์มีศูนย์หก ศูนย์เก้า ศูนย์สอง หกเก้า หกสอง เก้าสองนะครับเลขวินสี่ตัวศูนย์หกเก้าสองนะครับอันนี้ก็เป็นชุดที่ทางแม่น้ำหนึ่งเขาปล่อยออกมาให้ได้ นำไปพิจารณาต่อดูนะครับโดยเฉพาะชุดเลขวินนะครับที่มีศูนย์มีหกมีเก้ามีสองนะครับก็ลองไปจับคู่ดูนะครับ นะครับในชุดสามตัวนะครับแต่ในชุดสองตัวนี้คือจัดมาให้แล้วนะครับจัดมาให้แล้ว ศูนย์หก ศูนย์เก้า ศูนย์สอง หกเก้า หกสอง แล้วก็เก้าสองนะครับ โดยที่เน้นไปที่ศูนย์นะครับฟันศูนย์ มาดูกันที่แนวทางเริงสารนะครับเริงสารงวดส่งท้ายปีต้อนรับปีใหม่ด้วยนะครับ ก็ปล่อยแนวทางออกมาให้ได้ ลุ้นกันก่อนใน ในชุดนี้นะครับแต่ว่าเลขด้านบนเดี๋ยว รอปล่อยอีกครั้งหนึ่งนะครับเลขที่อยู่ในตารางด้านบนนะครับ แต่ว่าตัวเลขที่ให้มาก็จะมีเด่นแปดห้านะครับในชุดสองตัว แล้วก็ชุดสามตัวก็จะเป็นหกเจ็ดสี่นะฮะอันนี้อันนี้คือตามที่เชฟเห็นนะครับถ้าไม่หกเจ็ดสี่ก็หกเจ็ดหนึ่งนะครับอันนี้ก็แล้วแต่มุมมองนะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับตัวนี้สำหรับเริงสารเดี๋ยวตามให้อีกทีใบเต็มนะครับเดี๋ยวตามให้อีกทีใบเต็มสำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ